แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก Shimano Super จี ที ห้าร้อย นะครับ Shimano Super จี ที ห้าร้อย นะครับ ดีไซน์ก็สวยงามนะครับ จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับทรงหยดน้ำนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นรอกเอ่อหน้าดินนะครับ หน้าดิน ลงเรือได้นะครับ ลงเรือได้จิกได้นะฮะ ถอดก็ง่ายๆนะครับ แค่สองตัวน็อตสองตัวนี้นะครับ การใช้งานก็ปกตินะครับ รอกหมุนลื่นปกติเลย รุ่นนี้จะมีตัวปรับตรงนี้นะครับ ก็คืออะไร คือมันเป็นตัวเขาเรียกว่าการตีกลับนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ถอยหลังเดินหน้านี่นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นตัวการตีกลับ ก็จะหมุนเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ตัวเกียร์ทำงานปกตินะครับ เดินสุดซ้ายสุดขวาสุดนะครับ เปิดหน้ารอกกดตรงนี้ นะครับ ปกติเลย รุ่นนี้ไม่มีคลิกเสียงนะครับ ไม่มีคลิกเสียง นะ นะครับ เบรก โอเคนะ เบรกแน่นแน่นแน่นใช้ได้เลย นะฮะ ความจุสายรุ่นนี้ก็หนึ่งร้อยเมตรครับผม หนึ่งร้อยเมตร นะครับ เพราะว่า spool มันโตนะครับ ไม่ใช่รุ่น spool ลึกนะฮะ ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ พร้อมใช้งาน